นี่คือการขายค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะ เทคนิคการขายที่ดีที่สุด การขายที่ง่ายที่สุดก็คือทำให้คนรักคุณค่ะ แล้วก็ง่ายที่สุดก็คือ คุณจะทำยังไงให้ตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่คนรักอย่างง่ายๆ ก็คือ เป็นตัวของคุณเอง ให้ดีที่สุด และ
Sassy. Tessie.
Inspire. ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะทุกคน นี่ที่ซี่ชวนคุยเรื่องอะไร รู้ไหม เรื่องวิธีง่ายๆที่จะเป็นที่รักของทุกๆคน ง่ายมากเลยค่ะ เทสซี่จะคุยแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นตัวของตัวเอง ดีที่สุดค่ะ เป็นตัวของตัวเองแบบไหน เอาเวอร์ชั่น เอาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะ เอาเวอร์ชั่นนี้เลยค่ะ เวอร์ชั่นตอนคุณเกิดมาตอนคุณเป็นเด็ก อ่า คุณนึกภาพออกไหม คุณเกิดมาพร้อมกับอะไร เอาไว้ เอาไว้ นะ น่ารักไหม นั่นแหละเวอร์ชันน่ารักของคุณ เวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณ น่ารักแบบนั้น ยิ้ม ด้วยตา ด้วยปาก ด้วยใจแบบน่ารักอ่ะ ยิ้มแบบนั้นนะคะ แล้วอะไรอีก ฮะ คุณมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอะไร เหมือน เหมือน เหมือนความรักอ่ะ เหมือนคุณมองทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวของคุณน่ะ คุณแบบ คือดีงามอ่ะ ดวงตาแบบนั้นน่ะ ดวงตาแบบนั้นน่ะ สื่อออกมาจาก จากใจของคุณเลยนะ แบบว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันนี่มันช่างดีงามฉันเลย ฉันแบบรักทุกสิ่งทุกอย่างแบบ สื่อออกมาแบบมีความรักอ่ะ อ่า แบบนั้นนะคะ นะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นนี้เป็นยังไง คุณต้องไปพบเจอเด็กๆค่ะ <laughs> นะ เด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดหรือเด็กโตขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ที่มันไร้เดียงสาหน่อยนึงนะ นะคุณ แล้วคุณจะเข้าใจ แล้วก็เอาเวอร์ชันนั้นนะ เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณ คุณมีอยู่แล้ว คุณเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าคุณอะไร คุณเกิดมาเป็น เป็นเด็กอยู่แล้วใช่ไหม คุณผ่านมันมาแล้ว แต่บางทีคุณอาจจะลืมมัน คุณอาจจะลืมมัน คุณอาจจะถูกโลกนี้ถูกอะไรก็แล้วแต่ครอบงำคุณ ครอบคุณไว้ ทำให้เวอร์ชันนั้นน่ะ มันหดหายไป คุณต้องเอามันกลับคืนมาค่ะ แล้วอะไรรู้ไหม คุณเป็นยังไง คุณลืมตามาคุณแบบ คุณมองดูทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยากรู้อยากเห็น คุณอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณอยากค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ใช่ไหม คุณแบบเห็นไฟคุณก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ มันคืออะไร มันเป็นยังไง คุณ คุณ คุณไม่เคยกลัวมัน คุณไม่มีความรู้ว่ามันร้อนมันอะไร คุณ คุณอยากจะเล่นมัน คุณอยากจะจี้มัน พอคุณรู้ว่ามันร้อน คุณก็ คุณก็เรียนรู้มันอะ แล้วคุณก็จะไม่แบบไปเข้าใกล้มัน คุณจะไม่อะไรไปยุ่งกับความร้อนของไฟอะไรอย่างเงี้ย คุณจะระมัดระวังตัวเอง คุณเป็นคนอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดเลยนะ เป็นคนที่กระตือรือร้น เป็นคนที่ อยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นคนที่แสวงหาสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ คุณค้นหา คุณเดินดูเอามดน่ะ มดมันเป็นเดินเป็นเส้นๆน่ะ คุณไปดู คุณไปจ้องดูว่ามันทำอะไร มันขนอาหาร มันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือ คือคุณล่ะ คือคุณล่ะ ตัวตนของคุณ คุณน่ารัก เป็นคนที่น่ารักมากเลย ทุกๆคนเลยนะคะ ทุกๆคนเนี่ย เกิดมาเป็นคนที่น่ารักมากเลยจริงๆค่ะ นะ เทสซี่ ยืนยันเลย ยืนยันเลยนะ ทุกคนเลย ไม่ใช่ตัวเทสซี่คนเดียว <laughs> แต่ว่าเป็นทุกๆคนนะคะ คุณกระตือรือร้น คุณกล้าหาญ และคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองด้วย คุณ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ใครถามอะไรคุณตอบ ใครถามอะไรคุณตอบ คุณตอบตรงกับหัวใจของคุณ คุณตอบตรงกับชีวิตของคุณ คุณตอบตอบตรง คุณไม่หมกเม็ด คุณไม่ได้เกรงใจใคร คุณไม่ได้แบบ เออ แบบ เออ กลัวคนนั้นจะว่าอย่างนี้ กลัวคนนั้นจะว่าอย่างนี้ แล้วคุณก็ตอบไม่ตรงกับใจของคุณ ไม่เลย คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น คุณชอบอะไร คุณก็บอกว่าชอบอย่างนั้น คุณไม่ชอบกินอะไร <laughs> คุณก็บอกพ่อแม่ของคุณว่าฉันไม่กิน ฉันไม่ชอบอะไรนะคะ ฉันไม่ไป อะไร ฉันไม่เล่น อ๋อ ฉันไม่นอนหลับ ฉันไม่อยากทำนู่นทำนี่ นั่นแหละ คือคุณ คุณเป็นคนอย่างนั้น นะ แล้วก็ดึง ดึงตัว ดึงตัวของคุณที่คุณเคยเป็นเนี่ยออกมานะคะทุกคน ศักยภาพในตัวของคุณ ความเชื่อมั่นในตัวของคุณออกมานะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณทุกคนเป็นคนน่ารักมากเลย คุณชอบตั้งคำถาม คุณชอบสังเกต คุณชอบตั้งคำถามว่าทำไมดวงอาทิตย์ ส่องสว่างกลางวัน ทำไมกลางคืนมีดวงจันทร์ ทำไม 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 ฮะ คุณเป็นคนช่างสังเกตและตั้งคำถาม หาคำตอบ เออ คุณเป็นคนฉลาดนะทุกคน ทุกคนเป็นคนฉลาด แล้วคุณสังเกตอันนู้นอันนี้ว่ามันเป็นยังไง แล้วคุณก็ มาหาคำตอบ อืม คุณเก่งมาก และคุณเป็นคนที่อ่อนโยน คุณเป็นคนรักสัตว์ ใช่ไหม คุณชอบเจอหมาเจอแมวอย่างเงี้ย เจอนกอ่ะ คุณชอบจะไปเล่นเจอไก่อ่ะ โดนไก่จิกอ่ะ อ๋อ โดนไก่จิกอ่ะ จะไปเล่นกับไก่ จะไปจับไก่อ่ะ ไก่จิกเอาอ่ะ เออ เป็นแผลเลยอ่ะ <laughs> หมากัดอ่ะ <laughs> ใช่ไหม คุณอยากจะเล่นกับเขา คุณเป็นคนจิตใจอ่อนโยน คุณเป็นคนน่ารักมาก อยาก โดย คุณรักสัตว์ รักผู้คน คือ คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะ สวยงามไปหมด คุณรักทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะดีงามไปหมด หัวใจและสายตาของคุณมันเป็นแบบนั้นนะคะ ให้ ให้สิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตของคุณตลอด ตลอดชีวิต แม้ว่าคุณจะโตขึ้น แล้วคุณจะเป็นคนที่น่ารัก และเป็นที่รักอย่างง่ายๆ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นตัวของตัวเองนี่แหละ คุณจะเป็นที่รักมาก คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆเลยค่ะ คุณชอบอะไร คุณชอบความอบอุ่น คุณชอบความรัก คุณจะเข้ามากอด มาหอม มาอื้ออื้ออื้ออย่างเงี้ย คุณจะชอบอยู่ใกล้ๆ คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม บางทีก็กอดบางทีก็หอม ไม่อย่าว่าแต่เอ่อสัตว์เลย เนี่ย อยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย ป๊าป๊ามาม่า พ่อจ๋าแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ย daddy mommy อันนู้นอันนี้ อาจ้าจ้า แล้วก็จูงมืออ่ะ คุณชอบการสัมผัส คุณชอบการจูงมือ คุณชอบหอมกอด แล้วก็บอก แล้วคุณชอบบอกรัก Je t'aime I love you รัก อ่ะ รัก รักพ่อ รักแม่ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือความน่ารักของคุณ เทสซี่ไม่อยากให้คุณทิ้งมันไป คือคุณลืมมันไปแล้วล่ะ ตอนเด็กๆอะว่าคุณน่ารักยังไง น่ารักมากยังไง และทุกคนน่ารักอย่างนั้น เทสซี่ อยากให้คุณ รื้อฟื้นความเป็นตัวตนของคุณจริงๆออกมา ความน่ารัก ความดีงาม ความ perfect อะ perfect ของคุณนะออกมา คุณวิเศษมากเลยนะ คุณเป็นคนวิเศษมาก คุณเกิดมาเป็นคนที่วิเศษมาก วันนี้ ให้คุณเป็นเหมือนเดิม วันนี้อย่าคุณอย่าหลงลืมมัน ถ้าคุณหลงลืมเนี่ยเทสซี่ก็บอกแล้ว <laughs> ให้ไปเรียนรู้จากเด็กๆ เทสซี่เรียนรู้เรื่องพวกนี้ เพราะว่าเทสซี่มีลูก <laughs> สองคนนะลูกลูกสาวกับลูกชาย แล้วเขาก็จะคล้ายๆกันถึงแม้ว่าเขาจะแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานน่ะ ก็จะเป็นเหมือนกัน แล้วเทสซี่ว่ามันน่ารักอะจริงๆ น่ารักมาก แล้วก็เทสซี่ก็รักเขานะ เป็นลูกด้วยแล้วก็ เด็กคนอื่นเทสซี่ก็รักอ่า มันน่ารักอะมันน่ารักจริงๆทุกคนนะ เป็นตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตอนที่คุณเกิดมา คุณเป็นอย่างนั้นแหละ คุณไม่ได้ถูกอะไรครอบงำ <laughs> คุณไม่ได้หลงลืมอะไรนะคะทุกคน เทสซี่อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็น <laughs>
สวย
เห็นไหมคะ น่ารักไหมทุกคน
สวย แม่สวย
อืม เห็นไหมคะทุกคน น่ารักไหม นี่แหละ อันนี้ อันนี้ อันนี้แปดขวบนะ แมวเห็นไหม รักสัตว์ นะ ตอนเด็กๆอ่ะ น่ารักกว่านี้คุณนะ เขาก็มีความน่ารักของเขา ทุกคนน่ารัก ถึงแม้ว่าคุณจะโตขึ้น คุณก็ยังน่ารักอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะหลงลืม ในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวตนแท้จริงของคุณไปเนี่ย คุณก็ยังน่ารักอยู่นะคะ เทสซี่ขอให้ทุกคน เป็นคนที่น่ารัก เป็น เป็นที่รัก เพราะว่าการเป็นที่รักเนี่ย คุณ จะเหมือนกับว่า ถ้าคุณไปทำงานหรืออะไรเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ คุณจะไปสมมติคุณจะไปค้าขายอะไรเนี่ย ง่ายที่สุดก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยรักคุณก่อน แล้วพอเขารักคุณเนี่ย เขาก็จะซื้อของคุณ เขาจะเชื่อใจคุณ เขาจะสนับสนุนคุณอย่างง่ายๆเลย นี่คือการขายค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะ เทคนิคการขายที่ดีที่สุด การขายที่ง่ายที่สุดก็คือทำให้คนรักคุณค่ะ แล้วก็ง่ายที่สุดก็คือ คุณจะทำยังไงให้ตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่คนรักอย่างง่ายๆ ก็คือ เป็นตัวของคุณเอง ให้ดีที่สุด และคุณรู้ไหม คุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนที่โลกภายในเนี่ย ดีมาก คุณเป็นคนที่โลกภายในที่ดีแล้วก็ส่งความดีของโลกภายในของคุณเนี่ยออกมาข้างนอก คนข้างนอกเขาก็เลยสัมผัสได้ แล้วเขาก็รักคุณ คุณเป็นคนอย่างนั้นจริงๆค่ะ เด็กๆเป็นโลกภายในของเขา เขา มีความคิดบวก เขาไร้เดียงสา เขาดี เขาคิด คือเขาทุกสิ่งทุกอย่างดีงามหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง น่ารัก เขารู้สึกดี เขาทุกสิ่งทุกอย่างสวยงาม คือดีหมดในชีวิตของเขา ทุกอย่างดีหมด เขาชอบ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพึงพอใจทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา และเขา รู้สึกดีที่มีความรักอยู่ในความอบอุ่น อยู่ใกล้พ่อกับแม่อยู่ในความรัก คือไม่ว่าบ้านจะเป็นยังไง ไม่ว่าบ้านจะเล็กจะใหญ่ ไม่ว่าจะจะอาจจะรวยหรือจน เขาไม่รู้จักพวกนี้เท่าไหร่หรอก และเขาก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีคุณค่าอะไรมากมาย เสื้อผ้าของเขาจะมีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์จะนิยมอะไร ไม่เลยนะ เขารู้แต่ว่า เขาอยู่กับคนที่เขารัก เขารู้ว่าพ่อแม่ พี่น้องรักเขา เขารู้ว่าคนรอบข้างเขาเนี่ยรักเขา แค่นั้นเองที่เขาต้องการ เขาไม่ได้ต้องการอะไรนะ เขาไม่ได้ต้องการให้พ่อแม่เนี่ย ออกจากบ้าน แล้วไปทำงานเยอะๆ คือมันก็ดีอ่ะ มีมีเงินอ่ะมันดี แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการที่จะอยู่ อยู่ยังไงก็ได้ อยู่แบบถ้ารวยมันยิ่งดี แต่ว่าถ้าอยู่แบบพอมีพอกินแล้วอยู่กันพร้อมหน้าอยู่กันด้วยความรัก อยู่กันด้วยความเข้าใจ พูดคุยกัน เออเออกอดกันอะไรอย่างเงี้ย คือ คือแค่นี้นะ สิ่งที่เขาต้องการคือแค่นี้จริงๆ เขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มากมาย นะ นั่นคือ สิ่งสำคัญที่สุด คือเทสซี่ขอให้ทุกคน มีความรัก มีความรักค่ะ มีความรักอยู่ในหัวใจ แล้วก็ ส่งผ่านความรักให้กับ คนอื่นๆ และทุกสิ่งทุกอย่าง คือเหมือนกับการการแผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ นั่นแหละค่ะ รักตัวเองก่อน แล้วก็ส่งความรักให้กับทุกคนและโลกนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ และขอให้ทุกคนเป็นที่รักใน ความเป็นตัวตนของคุณค่ะ บ๊ายบาย